ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาการจัดการในครั้งที่ หก ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องช่อยุงทองชั้น สอง อาคารคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณารายงานการประเมินความสำเร็จตามแผนการพัฒนาบุคลากร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพิจารณารายงานการประชุมคณะกรรมการวิชาการในครั้งที่ สี่ การพิจารณารายงานการประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแผน ในการจัดกิจกรรมด้านบริการวิชาการ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพิจารณาสรุปผลงานวิจัย งานสร้างสรรค์ หรือนวัตกรรมที่นำไปใช้ประโยชน์ต่อชุมชนการพิจารณาแบบติดตามผลการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะ สิบสอง เดือน การพิจารณาผลการเรียนของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา การพิจารณาผลการศึกษาและเล่มการค้นคว้าอิสระ เพื่อขออนุมัติสำเร็จการศึกษา การพิจารณารายงานการประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแผน ในการจัดกิจกรรม ด้านการพัฒนานักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงการพิจารณารายงานการประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแผนในการจัดกิจกรรม ด้านการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและความเป็นไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย